เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านทำเลดีพื้นที่กว้างขวางนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับพื้นที่กว้างเยอะมากครับปูกระเบื้อง ไว้เกือบเต็มพื้นที่เลยแล้วก็มีส่วนที่เป็นพื้นดินไว้จัดสวนปลูกต้นไม้ได้อีกครับ ทำเลดีนะครับไม่แออัดไม่วุ่นวายติดถนน รถสวนกันได้สบายครับมีไฟถนนให้ด้วยไม่มืดไม่เปลี่ยว ตัวบ้านสวยๆพร้อมอยู่ครับรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังเป็นสไตล์บ้านสวน บรรยากาศดีมากโปร่งโล่งสบาย แต่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกนิดเดียวนะครับใกล้นิคมอุตสาหกรรม แค่3 กิโลเมตรเท่านั้นเองเลิกงานมากลับบ้านกันใกล้ๆครับไม่ต้องเดินทางกันไกล ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่พานทองชลบุรีครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านสวนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ราคาเปิดมาที่ 2,450,000 บาทครับ บ้านพร้อมที่ดินกว้างๆ100ตารางวาเลยนะครับมีที่เหลือเยอะมาก มี2ห้องนอนครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัว จอดรถได้ 2-3 คันนะครับ มีที่เหลือครับถ้าจะจอดจริงก็จอดได้เป็น10เลยครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ